ครับผมสวัสดีครับวันนี้วันที่สามตุลานะครับเสร็จแล้วนะครับท่าน เป็นงานสั่งนะครับเล่มนี้เป็นงานของพ่อสงวนภูสง่านะครับผม ให้ดูนะครับ เป็นเลโบนะครับ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ ดูสันนะครับสันเจ็ดมิลไล่ปลายครับความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด ครับผม ดูด้ามนะครับ เป็นด้ามปล่อยท้ายนะครับตามที่ท่านขอมานะครับความยาวของด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ดูนะครับ เสร็จแล้วครับ รวมถึงมีดทำครัวด้วยนะครับ มีดทำครัวก็เสร็จแล้วครับผม ดูครับ มีดทำครัวความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะครับความกว้างสามนิ้วครับผม สันนี่หกมิลไล่ปลายครับเป็นมีดทำครัวสับกระดูกหมูได้นะครับ ดูด้ามนะครับกำนี้ถนัดถนัดมือมากเลยนะครับ เราจะทดสอบความคมให้ดูนะครับ เสร็จทั้งสองเล่มแล้วนะครับท่าน ครับเป็นมีดใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับชุบแข็งโดนน้ำมันครับผม เล่มนี้ราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดทำครัวนะครับมีดสับกระดูกหมูนะครับ ตามที่ท่านขอมานะครับ คิดว่าตัวนี้เป็นกระดูกหมูครับ ดูนะครับ ฝนตกนะครับต้องขออภัยครับกระดาษกระชื้นครับผม ดูนะครับท่าน เสร็จทั้งสองเล่มแล้วนะครับ จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ คุณพ่อสงวนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ